ก่อนนั่งแบบนี้ไม่ได้ตอนนี้
นั่งได้หมดแล้วเนี่ยนั่งได้
นั่งได้
นั่งอย่างนี้
ลุกเองได้
นั่งอย่างนี้ก็ได้
อื
แต่ก่อนพวกนี้ไม่ได้เลย
ม
ก็ปวดขาแกก็บอก ปวดหลังนี่นะปวดเอวนี่นะลุงไปหาขาขาแกชาแล้วแกจะยืนบ่ได้เลย
หลังแล้วร้าวลงสะโพกลงขา
อืม
ขาชา
อืม
กระดุกกระดิกไม่ได้เลย1 เดือนเต็มนะที่พี่เป็น คนไข้ติดเตียงอยู่เนี่ย
แล้วอาการมัน ปวดหลัง แล้วมันล้าวลงขา
อ่าฮะ
ล้าวลงขาแล้วคราวนี้ก็มันจะชาฝ่าเท้าเลย
ครับ
เดินไม่ถึง5 เมตรอะ
เป็นกระดูกนะเขาบอกกระดูกทับเส้นนิ้วมันจะกำไม่ได้มันชาไงตอนแรกเลยนะเขาจะผ่าก็ไม่อยากผ่าไงคือกลัวมากถ้าผ่านี่กลัวเดินไม่ได้กลัวติดเตียงไง
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กับพี่ทองใสนะครับอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับพี่เนาะอยู่ที่เขตบางด้วนใช่ไหมครับ
จ้ะ ใช่ค่ะ
โอเคก็คือเดี๋ยวเรามาถามพี่ทองใสว่าอาการก่อนที่เราจะมาเจอกันอาการเจ็บปวด มีอาการแบบไหนบ้างพี่
ไหล่ติด
ไหล่ติดเป็นทั้งสองข้าง
ใช่
เป็นทั้งสองข้างเลยอาการเป็นยังไงครับ
ข้างนี้จะเป็นก่อนมันจะปวด
อืม
แล้วยกแขนไม่ได้เลยไปข้างหน้าก็ไม่ได้ไปข้างหลังก็ไม่ได้ยกได้แค่เนี้ย
อืม ยกก็ไม่ขึ้น
ยกได้แค่เนี้ย
อ๋อแล้วปวดไหม
ปวด
ปวด
ทรมานมาก
อืมแล้วพี่ไปรักษายังไง
ก็ฝังเข็มก็ไม่หาย
ค่าใช้จ่ายเยอะไหมตอนนั้นครับ
ก็7,000
โอ้ฝังเข็มมานะฮะ
7,000
7,000ฝังมาแล้วอาการเป็นยังไง
ไม่ดีขึ้น
กระตุ้นไฟฟ้า
กระตุ้นไฟฟ้าทำทุกอย่างไปเจาะไปทำทุกอย่างเลยแล้วก็ฝังเข็มอีกมันก็ไม่ดีขึ้น
อ่าฮะ ก็คือปวดเหมือนเดิมเหรอ
มันก็ปวดเหมือนเดิม
แล้วนอกจากบ่าไหล่เราเนี่ยเป็นปวดตรงไหนอีก
ขาเส้นยึด
เส้นยึดเป็นยังไง
นั่งกับพื้นไม่ได้
นั่งอย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้คือนั่งคือ อย่างนี้อย่างเดียวแล้วแข็งอยู่อย่างนี้อย่างเดียว
อาการมันเป็นยังไงครับเส้นยึดคือมันแบบมันปวดเหรอหรือว่า
มันไม่ปวดมันยึดไปเลย
มันตึงเหรอ
มันตึงเนี่ยถ้านั่งมันตึงไปเลยแต่ตรงนี้มันจะปวดมัน
อืม ตรงสะโพกอะฮะ
แต่มันปวดเป็นบางครั้งมันไม่ได้ปวดตลอด
อ่าฮะ ครับ
แต่เวลามันปวดมันจะก้าวขาไม่ออกเลย
อืม
มันจะปวดแล้วมันจะไม่ไหวเลย
คือเข้าขั้นจะเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงด้วยอ๋อแล้วขานี่มาเป็นประมาณกี่เดือนกี่ปีแล้วฮะ
2 ปีแล้ว
โอ้2 ปีแล้วนะก็ไม่น้อยเนาะ ที่เรานั่งไม่ได้เลยนี่คือ2 ปีแล้วนะ
2 ปีนั่งอยู่อย่างเงี้ยถ้านั่งแล้วก็มีคนหิ้วปีกขึ้นเอา
อ๋อ ครับซื้อของตามเน็ตมากินก็มีแล้วมีเครื่องออกกำลังกายอะไรเต็มบ้านไปหมดเลยไหม
ใช่
ใช่ไหมครับพี่เห็นมีแบบจักรยานปั่นก็มีเครื่องกายภาพเลยมีครบหมดเลย ก็คือทำหมดอ่ะ
ทำแต่มันไม่ดีขึ้น
อืมอืมตัวนี้อ่ะ
ไม่เหมือนตัวนี้ที่ ตอบโจทย์
ครับที่พี่มาทานนี้ทานได้กี่วันแล้ว
คือ เดือนหนึ่งกับอีก 5 วัน
5 วันถ้าวันนี้นะ
ใช่
1 เดือนกับ5 วันพี่ทองใสเล่าให้ ทางบ้านฟังหน่อยว่าอาการหลังจากที่กินไปแล้วนะมันเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกว่าดีขึ้นเพราะว่าทุกวันนี้เราก็จะกายภาพของเราอยู่แล้วใช่ไหม
เมื่อก่อนนั่งแบบนี้ไม่ได้ตอนนี้
นั่งได้หมดแล้วเนี่ยนั่งได้
นั่งได้
นั่งอย่างนี้
ลุกเองได้
นั่งอย่างนี้ก็ได้
อื
แต่ก่อนพวกนี้ไม่ได้เลย
ม อืม
คือนั่งท่าเดียวคือเหยียดขาแล้วเวลาจะลุกก็คือพยุง
อันนี้คือเหมือนเราเป็นคนปกติแหละ
ใช่
อันนี้ประมาณแขนล่ะเป็นยังไงบ้าง
แขนก็โอเค
ยกได้อะไรได้ทุกอย่างไปข้างหลังได้หมดเลย
ทำได้ นี่แต่ก่อนเอวก็เท้าไม่ได้เดี๋ยวนี้เท้าได้
อืม คือรู้สึกว่ามันดีขึ้นตั้งแต่วันไหน
มันก็ชุดแรกอะ
แต่รู้สึกวันของพี่ทองใสจะเป็นเยอะเหมือนกัน
เยอะ
เรียกว่าเป็นทั้งตัว
ใช่
บ่าไหล่ขาแขนอะไรเป็นหมดเลย
ใช่
วิธีการกินกินยังไง
ชุดหนึ่งอยู่สองกระปุกแรกอะกินเช้าสองเย็นสอง
อืม ครับ
แล้วมาชุดที่สองก็ เช้าหรือเย็นก็ได้มื้อเดียว
ก็ลดลงเพราะมันดีขึ้น
ใช่
หนึ่งเดือนกับอีก <coughs> 1 เดือนกับอีก5 วันอะไรที่ทำให้พี่ทองใสตัดสินใจซื้ออ่ะ
ก็อยากหายเพราะว่ามันทรมาน
แล้วเห็นแบบทางโฆษณาเนี่ย อะไรถึงทำให้เรามั่นใจว่าอยากจะลองยี่ห้อนี้จัง
ก็ลองดูอีกสักทีจะเป็นไร
เพราะมันเป็นยี่ห้อที่เราไม่เคยกินก็เลยลองดู
ใช่ ใช่ ถ้าไม่มั่นใจมาหาที่บ้านเลยก็ได้
เดี๋ยวคนมาเยอะนะ <laughs> นะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับพี่ที่มาให้สัมภาษณ์ในวันนี้นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมขอบคุณพี่ศักดิ์ชัยด้วยพี่ศักดิ์ชัยใช่ไหม
<laughs> มา จ้า จ้า ขอบคุณค่ะ ค่ะ
โอเคครับแล้วก็สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะรับคำปรึกษาก่อนนะครับสามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับตามเบอร์ที่ขึ้นให้อยู่ตอนนี้หรือว่าทักเข้ามาใน inbox ก็ได้เราจะมีเจ้าหน้าที่นะครับคนที่มีประสบการณ์นะครับเชี่ยวชาญในการดูแลโรคนี้โดยเฉพาะเลยคอยให้คำปรึกษาอยู่นะครับ